สวัสดีครับ เด็กๆ มาพบกับคุณครูกบนะครับ วันนี้เด็กๆ มาออกกำลังกายกับครูกบกันนะครับแบบง่ายๆกับคุณครูกบกันนะครับ เด็กๆครับ เราออกกำลังกายเพื่ออะไรครับ ตอบครูกบหน่อย ใช่แล้วครับ เพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงกันนะครับ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังครับ โอเคนะครับ เด็กๆ พร้อมกันแล้ว ไปกับคุณครูกันเลยนะครับ เอาละครับเด็กๆ วันนี้เรามาอบอุ่นร่างกายเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงกันนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเจอกันท่าใหม่ ที่ออกกำลังกายให้ร่างกายของเด็กๆ ได้แข็งแรงกันมากกว่านี้นะครับ สวัสดีครับ